อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 10 สิงหานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรง ทางแยกตลาดปองพลนะ ตรงป้ายพอดีก็นี่จะ 7 โมงแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไป เที่ยวน้ำตกกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้เส้นทาง บางน้ำเปรี้ยวนะครับ ไปโผล่ บ้านนานะ ฉะนั้นเรา ก็จะไม่เร่งรีบเหมือนกับ ทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับ พอเป็นวันหยุดยาวแล้ววันนี้เรามาตรงกับวันที่เขาหยุดกันด้วยนะครับ มันอาจจะเยอะนิดนึงเราก็ไปเรื่อยๆนะ ก็บ้านผมมาจากทาง บางบ่อนู่นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเป็นทางนี้มันก็จะลัดนิดนึงนะครับ แต่ว่า เราก็ไม่ได้มาเป็นเกือบปีแล้วเนาะ ถนนน่าจะดีขึ้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อนะว่าจะ เป็นยังไงบ้างแล้วผมลืมเปิดแมปด้วย ผมไม่หลงนะ <laughs> นี่นะตรงนี้ก็เป็น ทางออกนะครับ เดี๋ยวเราไปทางซ้ายแล้ววิ่งยาวๆไปเลยนะ จะไปหลงอีกทีตรงวัดอะไรนั่นแหละ นี่นะฮะ ก็ ตรงบริเวณนี้เป็นช่วงของจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วนะครับ ก็ ถนนเส้นนี้ก็ยาวนะ แต่ว่าก็ ถนนเท่าที่ เคยมาหลายครั้งนะครับ มันก็ เป็นถนนดีนะ แต่ว่าจะมีบางช่วงที่มันก็มีการสึกหรอเสียหายไปบ้างนะครับ ฉะนั้นมันจะใช้ความเร็วได้ไม่ค่อยมากนะ เพราะว่า อันตรายนะครับเพราะว่าบางช่วงที่มัน แย่ๆเนี่ยเดี๋ยว แล้วเราใช้ความเร็วมาเนี่ยมันอันตรายมากนะครับก็ safe นิดนึงแต่ว่า โอ้เนี่ยดูดิบรรยากาศนะครับ นี่คือ บริเวณที่ติดกับกรุงเทพแล้วนะครับก็คือเลยไปทางนั้นก็คือหนองจอกลาดกระบัง โอ้โหสว่างขึ้นเยอะเลย <laughs> มองทางได้ดีขึ้นนะครับคือถนนมันแย่ต้องเปิดให้ เรามองทางได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ แต่นี้เสียงลมมันอาจจะเข้าก็ได้นะครับ 7:40 แล้วนะผมเริ่มหิวข้าวแล้วล่ะ หมูปิ้งไม่เอาไม่อยากกินหมูปิ้ง โอ้ยน้ำเยอะเลย แต่นี่เรายังไม่ถึงนะเรายังอยู่ นครนายกอยู่นะฮะ เนี่ยมหาลัย ลืม <laughs> เดี๋ยวผ่านแล้วเดี๋ยวดู อำเภอบ้านนานะฮะ เทคโนโลยีสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาตินะไม่ใช่มหาลัยนะผมจำผิด เอ๊ะ อะไรเนี่ย โอ้ยตายห่า นี่คือ มองไม่เห็นรถคันหน้าเลยนะ18 ล้อ 10 ล้อ แล้วถนนเป็นยังไงก็ไม่รู้เนี่ย แล้วพอเป็นอย่างนี้เราก็เปิดหมวกกันน็อกไม่ได้นะ เปิดชิวหมวกกันน็อกไม่ได้ก็ต้องปิดไว้เนี่ยแล้วก็ร้อน โอ้โหแม่เจ้า แซงก็ไม่ได้มองไม่เห็น เนี่ยดูดิมองไม่เห็นเลยข้างหน้ามีรถไม่มีรถ อันตรายชิบหายเลยดูปรับแซงไปนี่สวยแล้ว เนี่ยผมมองไม่เห็นข้างหน้า เห็นแล้วเว้ย โอ้โหพวกเขา เอาไงวะเนี่ยอีกคันเนี้ย สดชื่น โอ้ย สวยงาม เย้ เราจะมาถึง น้ำตกเจ็ดคตแล้วนะครับ นี่ บรรยากาศเป็นไง สวยงาม ก็ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น อุทยานแห่งชาติแล้วนะก็ได้ ชื่อเป็นอุทยานแห่งชาติ เจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะครับ แล้วพอเป็นอุทยานแห่งชาติสิ่งที่ผมสังเกตเห็นนะคือตอนนี้ พวก รีสอร์ทอะไรขึ้นเต็มเลยนะ มีน้ำจิ้มด้วย สวัสดีครับนี่ มาถึงแล้วนะ น้ำตกเจ็ดคตนะครับแต่ว่า น้ำน้อยมาก ดูดิ คือ ทั้งที่ โซนกรุงเทพเราฝนตก นะครับหมุดปราการกรุงเทพฝนตกแต่ตรงนี้ดู น้ำน้อยเลย แล้วก็ดู ไม่ค่อย จะ สดชื่นเท่าไหร่ โอเคไป นี่มาถึงเราเจอเลย เฮ็ดแชมเปญ เห็นไหม ตอนนี้เราเดินมาได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแวะถ่ายรูปเยอะแล้วก็เมื่อกี้เจองูนะ ไม่รู้งูอะไรนะ สวยดีนะครับ ตัวสีขาวๆ แต่หัวไปทางงูเขียวอ่ะ สวยสวยมากนะครับ แล้วผมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ คือตัวเองไม่ได้ชอบงูนะ กลัวซะด้วยซ้ำไป แต่ว่าเจอ บ่อยมาก แล้วก็เหมือนเรา อะไร มันมีอะไรที่มันสื่อถึงกันหรืออะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่งทำให้เรา มองเห็นเขาได้เยอะบ่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก่อน ก็เจอ งูเหลือมนะครับ กำลังจะเข้าบ้าน แต่ว่า ก็ไล่ทันนะแต่ไล่จับกันไม่ได้นะ ระหว่างทางก็ มี เสียงน้ำตกนะ แต่วันนี้ น้ำมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่เห็ดแชมเปญเนี่ยยังเจออยู่เรื่อยๆนะ แต่จุดที่มันจะเจอ ใหญ่ๆจะอยู่ตรงบริเวณแยก ข้างหน้านะครับ ช่วงนี้เราก็ เดินเลาะๆไปเรื่อยๆก่อน นี่นะ ตรงบริเวณแยกนี้จะเป็นแยกที่เราเจอเห็ดเยอะนะครับ แต่ก็เงียบ <laughs> แล้วก็มันจะมีเห็ด ดาวดึง ด้วยนะครับ ที่เป็นรูปดาวอะ ตรงบริเวณนี้จะมีอยู่นะ ผมเคยเจอนะ แต่ปีนี้ดู มันฝนมันเพิ่งเริ่มตกที่นี่หรือยังไงนะ น้ำไม่ค่อยเยอะ แล้วก็พื้นไม่ได้แฉะ อะไรมากนะครับ เนี่ย ก็ทุกทีจะเจอตรงบริเวณ เนี้ยนะครับ จะมีเยอะอยู่ แล้วก็ ถ้าจะไม่ผิดแยกนี้จะเป็นแยกที่ ช้างมาเดินด้วยนะ เนี่ยตรงบริเวณฝายทดน้ำเนี่ยผมก็จะมาถ่ายบ่อยนะครับ แต่ปีนี้ดูมันเงียบๆเหงาๆไงไม่รู้ นี่นะครับ นี่เห็ดแชมเปญสีขาว สีส้ม สีแดง อยู่ด้วยกันหมดเลยนะ โอ้ ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับนี่ ตรงบริเวณนู้นก็มีนะ ก็ นั่นเห็นไหมตรงนั้นกอมันเริ่มเลย มันอาจจะต้องลัดเลาะออกนอกเส้นทางเดินเขานิดหน่อยนะครับ แต่เราก็จะพบเจอ เพียบเลยนะ นี่นะก็ เดินระมัดระวังนิดนึงนะครับอย่าไปโดน เผื่อไว้ให้คนอื่นเขา มาชื่นชมกันบ้างนะ ทำไมบรรยากาศมัน ฝนจะตกเลย แดดไม่มี นี่เรายังมาไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ <laughs> ตอนนี้10 โมงอะ นี่นะเยอะเลยนะครับแชมเปญ ก็เรายังหาดอกแปลกๆไม่ได้นะตอนนี้ผมอยากได้ไอ้ตัว ถ้วยขนนะครับ ที่เป็นสีส้มๆ แล้วมีขนนะครับ แต่ ระหว่างทางเมื่อกี้นี่เดินมานี่ก็ มีคนเข้าไปข้างในเริ่มเยอะแล้วนะ เด็กๆเข้าไปด้วยนะครับก็ เสียงดังแน่นอน <laughs> ไม่สงบแน่นอนแต่ว่าโอเคเรามาแล้วก็เดินไปเรื่อยนะครับทุกคนก็อยากมาพักผ่อนมาเที่ยวนะ เราก็ห้ามอะไรใครเขาไม่ได้นะครับ โอเคไปกันต่ออีกไกลเลย เรามาถึงแยกที่2นะครับตรงนี้ก็ยังมีเห็ดนะ อะไรวะเนี่ย ตรงนี้น้ำค่อนข้างเยอะโอ้ยนู่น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  เห็นไหมเห็นไหม นี่เพียบเลย เมื่อเห็นไม้ไผ่ แปลว่าเราถึงแล้ว นะครับ จะถึงแล้วได้ยินเสียงน้ำตก แล้วที่ไม่ใช่น้ำไหลนะ ก็ วันนี้อากาศดี ในส่วนของ ความร้อนนะครับแต่ว่าพอไม่มีแดดแมลงมันไม่ค่อยออกนะ นี่แล้วก็เมื่อกี้ก็ สวนกลับกันไปหมดแล้ว ไอ้ ฮะตอนนี้เราขึ้นมาถึง น้ำตกแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเรายังไม่จบแค่นี้นะเราจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะ ไป เอ้ย ยากแล้วยากแล้ว ขออนุญาตวางกล้อง เรียบร้อย ขาขึ้นไม่เท่าไหร่หรอกที่ขาลงเนี่ย วู้ โอ้ย เฮ้ย มึงไม่ต้องเดินตามกูขึ้นมา ถึงแล้ว ขออนุญาตแบก โหลดสัมภาระไว้นู่นก่อนนะไม่ไหวแล้วหนัก นี่นะครับก็ ตรงนี้มันเป็นชั้นผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาเรียกน้ำตกเจ็ดคตเหนือใต้กลางอะไรเนี่ยแต่น่าจะเป็นเหนือนะ ก็ ซึ่ง ถ้าเราเดินมาจากไอ ศูนย์ศึกษาธรรมชาตินะครับทางนู้นนะ ก็คือ มันจะมาโผล่อีก จุดหนึ่งนะครับก็จะเป็น จุดตรงข้ามกับด้านเนี้ย นะแต่ว่าทางนู้นน่ะ การเดินมาน้ำตกอ่ะมันจะไม่มี น้ำระหว่างทางนะครับมันเป็นการเดินบนเขาลงมา ข้างล่าง นี่มีรอยคนมาตั้งแคมป์ด้วยนะ ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้ มันไม่สนุกอ่ะมันไม่เห็นอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามาทางนี้เนี่ย เราจะ ผ่านน้ำตกมาตลอดทางเลย ก็ทำให้ มันไม่น่าเบื่อนะนี่มีร่องรอยเท้าเนี่ย มีรอยเท้าอยู่นะ แต่ว่าเพิ่งมีคนมานะมันยังเปียกน้ำอยู่เลย นี่โดดได้นะเนี่ย โอ้ สวยนะนี่ กล้องก็ไม่ได้เอามาโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามานะ น้ำนี่เยอะน่าจะสวยน่าดูเลยล่ะ ผมอยากแช่น้ำ <laughs> เดี๋ยวหาจุดแช่ เดี๋ยวเราต้องเดินกลับอีกไกลนะไม่อยากให้เสื้อเปียกนะ ไปเล่นน้ำกัน มาได้เวลาชดใช้กรรมในการเดิน ลง ซึ่งยากกว่าตอนขึ้น เยอะเลย คือเราไม่ได้มาตัวเปล่า เอาไปของด้วยนะ ตอนนี้ผมเอากล้องทั้งหมดเข้ากระเป๋าหมดแล้วนะ เดี๋ยว เราตั้งใจจะไปถ่ายรูปน้องๆที่เดี๋ยวเล่นน้ำกันอยู่ เชือกก็ไม่ค่อยมีปม